เพราะฉะนั้น ขอนับไว้ว่าจะมีเรื่อยๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าสุ่มไม่ได้ก็ขอสุ่มเลยแล้วกันนะ เอ่อ ขัดต่อขนบธรรมเนียมเหมือนกันนะเนี่ย ใจเขาบอกว่าจะไม่เอาสุ่มอีกแล้ว จะเอารอเยี่ยหลัน แต่ว่า มันก็อยากได้ อยากได้ ayaka มากๆเลย คลั่งรักสุดๆไปเลย แต่ว่าไอ้สามดอลลาร์เนี่ยได้มาหมดแล้ว แถมซ้ำมาก ซ้ำซะแบบใจสลายเลย เออ ต้องสุ่มอีกสี่ครั้งเลยนะ ต้องสุ่มอีกสี่ครั้งเพื่อให้ได้ ayaka ถ้าเกิดหลุดเลยก็คือหมดทั้งเยี่ยหลันหมดทั้งของ อ่า ayaka เลย ถ้าครั้งเดียวยังพอยังพอให้กลับได้ แต่ถ้าครั้งเดียวก็อาจจะหลุดเลทไม่ได้ ครั้งเดียวก็อาจจะไม่ได้เช่นกัน เอาไงดีวะเนี่ย คือให้เราวันประกาศแล้วก็ดูตู้ใหม่ก่อนไหม แต่ว่าใจมันสั่งฟ้องมาแล้วอะ มันต้องสุ่มว่าสักครั้งหนึ่ง โอ้ทอง ทอง ทองแล้วเว้ย ทองแล้ว ทองแล้วเว้ย อือหือ อันนี้เลเซอร์มาแล้ว อาวุธหรือตัวอื่นนะ ครับท่าน คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ เลเซอร์ซ้ำสองตัวเลย ชิบแม่ง คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ ฮะ แคปเมื่อกี้เสียงอะไรเกิดอะไรขึ้น ตบมือหายชาเลยไหม โอเค โอเค อะ ได้ ayaka มาแล้วครับท่านผู้ชม ฮือ ของมันแรงจริง เอ้ยหรือว่ากูสุ่มไปแล้วแปดสิบครั้งวะ ไม่ เคย เคยสุ่มไปแล้วก่อนหน้านี้ตอน ayaka มาวันแรก สุ่มไปประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบมั้งครับ เรามาถึง ayaka กันนะครับ กูได้แล้วสินะ ไม่รอการันตีด้วย แค่สุ่มมากหน่อยแต่ยังไม่ถึงขั้นการันตี เออวันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้าสินะ เดือนเดือนเดียวกันเลยอ่ะ เอ่อ สังกัด สำนักยาชิโร่ วิชั่นธาตุน้ำแข็งกลุ่มอวยสุดไปเลย กว่าจะมาได้แล้ว แล้วกูยังไม่ได้ฝาก artifact ให้เจ้าตัวเลยนะ กูฟาร์มมาแต่ของให้เยหลันแล้วมันก็ไม่ขึ้นสักนิดเดียว
As a jeweler cherishes their gems.
อือหือ อวยสุดไปเลย โอเค พอแล้ว ภูมิใจแล้วในตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก สี่สิบห้า เอาจริงคุณเผินมันก็สวยเหมือนกันนะ เอาความสวยเข้าว่าไม่ได้ตอนนี้ เออ ไม่มีดาบเจ้าตัว คือบางอยากจะสุ่มไอ้ดาบเจ้าตัวเหมือนกันนะ แต่ว่ากลัวว่ามันไม่มีการันตีดาบด้วยดิ แล้วคือคือถ้าหลุดเยี่ยหลันก็ไม่ได้ไง ถามถามว่าตัวละครอ่ะ จะมีสักกี่ตัวที่ผมกดดาบให้อ่ะ ขนาดอาไรเดนอ่ะ ผมกดดาบมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ ยาเอะก็เหมือนกัน จะมีสักกี่ตัวละครที่ผมจะสุ่ม เนื่องจากผมเข็ดมานานว่าผมอะสุ่มตัวละคร คือถ้าสุ่มตัวละครไม่ได้ อาวุธก็จะไม่ก็จะไม่ฟาร์มเหมือนกัน และถ้าเกิดว่าตัวละครได้แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีการันตีก็จะไม่เอาอาวุธอีกแล้ว เพราะว่าเคยสุ่มไปแล้วมันเสียเปล่าอะเสียของเปล่ามาก โอเคผมก็คงจะเท่านี้แหละ โอเค เห็นมันดาบมันเข้าสีกันกับของเจ้าตัวมากเลย เพราะว่าเจ้าตัวเป็นสีม่วงไง แล้วอาวุธที่มันให้มาเนี่ย มันมีความคล้ายกับ เอ่อเนี่ยขับลงไปยังมีสัญลักษณ์ของอินาซึมะติดอยู่เลย ผมก็เลยคิดว่ามันเข้ากับชุดของเจ้าตัวไง ผมก็เลยมาใส่แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอก ส่วนขัดเกลานี่คือไม่มี เพราะว่าตอนแรกไม่มีตัวจะใส่ ก็เลยไม่ได้ทำขัดเกลาไว้ ตอนนี้ได้เวลาขัดเกลาแล้ว เพราะไอ้นี่มันสามารถ craft ได้อยู่แล้วไง แค่มีวัสดุพอก็สามารถ craft ได้เรื่อยๆ craft ห้ายังได้เลยกูบอกตรง แต่เอานี่ตอนนี้ได้แค่สามนะ โอเคนะผมก็ <laughs> อาย โอ้พูดไม่ถูก เอาสักเอาสักยี่สิบ ปึ๊บปึ๊บ มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งกูบอกเลย มีเท่าไหร่กูใส่ไม่ยั้ง เวอร์สุดไปเลยเวอร์ที่สุดในโลก ในตอนนี้
A blade embraces its duty.
อืม ส่วน artifact เจ้าตัวผมอาจจะต้องลงทุนมากกว่าเดิมในการไปฟาร์ม artifact สายน้ำแข็งให้เจ้าตัว เนื่องจากที่ว่าอย่างที่รู้กันว่าสองวันนี้ผมฟาร์มน้ำแข็งไม่ขึ้นมือมากเท่าที่ควร ที่ไม่มีตัวให้ใส่ก็ตอนแรกอาจจะไปใส่ให้กับ เคยะหรือไม่ก็เอ่อโรซาเลีย ซึ่งโรซาเลียผมใส่ปีศาจไปแล้วสามชิ้น เคยะไม่ได้ใส่สักชิ้น หนึ่ง สอง ดูพลังงานป้องกันหรืออะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้ดู skill ของ ayaka มากมายนะ เดี๋ยวผมขอลองไปเล่นอีกทีก่อนแล้วกันว่าอาจจะมีตัวไหนที่ ผมผมต้องใช้ถึงในทางไหนในการปั้นแล้วกัน ผมขอดูการไกด์ของเจ้าตัว test นี้ก่อนแล้วกันว่าผมก็ลืมไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกผมทำเพื่อจะเอาของเฉยๆอืม